สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะมาวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิมนะครับเนาะ หลังจากเมื่อเช้าลงแนวทางของ ฮานอยให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยไปแล้ว นี่คลิปนี้ก็เป็นของ รัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นของ เซียนใจดีนะครับ ก็ขอบคุณเซียนใจดีนะครับแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่อง ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับถ้าชอบก็ไปลงทุนนะครับเนาะไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชอบความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้ก็เป็นคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มา เที่ยวที่ สวน ที่หนองประจักษ์นะครับเนาะเขาเรียกหนองประจักษ์ ที่อุดรนะครับเนาะ พาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายมา เที่ยวชมธรรมชาติสวยๆนะครับเนาะ ให้อาหารปลาอะไรประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับเนาะลมพัดเย็นๆ แดดร่มลมตกคนเยอะนะครับเนาะปั่นจักรยานออกกำลังกายคนเยอะมาก ใจกลางเมืองนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะนานๆมองหน้ากัน ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วนะครับงวดที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ งวดที่แล้ว เซียนใจดีให้มาบนล่างนะครับวิ่งศูนย์รองหนึ่ง วิ่งศูนย์รองหนึ่ง หนึ่ง ก็เข้าที่หนึ่งเต็ม เลขวิ่งเข้าตัวรองนะครับเข้าไปที่หนึ่ง แต่เสียดายนะครับเนาะจับคู่ไม่เข้านะครับ เสียดายมาก เซียนใจดีก็เป็น เซียนอีกคนหนึ่งนะครับเนาะที่เลขวิ่งเดินดีนะครับเนาะถึงคนไหนจับคู่ไม่เข้าเลขวิ่งก็ยังทำงานนะครับ ก็ ผิดน้อยนะครับผิดน้อย บางทีก็จับเข้าทั้งจับคู่ แล้วก็เลขวิ่งนะครับเนาะ แต่งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งวิ่งเข้าตัวรองเข้าหนึ่งแต่จับคู่ไม่เข้านะครับจับคู่หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ ตัวรองจับคู่ให้ ไม่มีสองหนึ่งนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นก็คือศูนย์ครับเนาะก็ไม่เข้านะครับเนาะ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด เสียดายนะครับเนาะ ไม่มีสองหนึ่ง ก็วันนี้ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับจะเป็นยังไง ถ้าไม่ชอบที่จับคู่ให้ก็ จับตาที่เลขวิ่งนะครับของเซียนใจดีนะครับเนาะ เลขวิ่งเดินดีนะครับเดินดี ก็คล้ายๆกับพี่ชายใจดี คล้ายๆกับ เอฟ ซี ใจดีนะครับเนาะ เลขวิ่งเดินดี ให้จับตาที่เลขวิ่งนะครับ จับตาที่เลขวิ่ง งวดนี้นะครับให้มาแล้วใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ บนล่างนะครับงวดนี้ เซียนใจดีให้มา วิ่งหนึ่งรองหกนะครับเที่ยวนี้เที่ยวก่อนวิ่งศูนย์รองหนึ่ง เที่ยวที่วันที่หนึ่งสิงหาคมปีหกเจ็ด ให้วิ่งหนึ่งรองหก ถ้าหนึ่งมานะครับ ก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ ถ้าหนึ่งมา ถ้าหกมาก็หกศูนย์หกเจ็ด หกแปดหกเก้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับบนล่างวิ่งหนึ่งรองหก จับคู่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ ถ้าหกมาก็หกศูนย์หกเจ็ด หกแปดหกเก้า แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่ถ้าหลักหนึ่งมานะครับ เซียนใจดีบอกว่าหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้านะครับชอบมากที่สุด หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้า แต่ถ้าหกมานะครับ ก็คือหกเจ็ดหกเก้านะครับสองคู่ หลักหกนะครับ ก็ จะลืมนะครับหกเจ็ดคืออะไร ส่วนตัวบอกจะทำนึกถึงเลขพศนะครับ ส่วนตัวนะครับเนาะ เพราะปีนี้เลขพศยังไม่ออกนะครับถ้าจำไม่ผิด หกเจ็ด ปีนี้ปีหกเจ็ดนะครับเนาะสองห้าหกเจ็ด ทุกปีเลขพศจะออกนะครับอย่างปีที่แล้วหกหกก็ออกไปนะครับออกทุกปีนะครับเนาะ หกห้าก็ออกหกห้าหกหกก็ออกหกหก ปีหกเจ็ด ปีนี้เดือนแปดแล้วนะครับเนาะ ค่อนปีแล้วยังไม่ออกนะครับเลขพศ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันทุกทีไม่ออกต้นปีกลางปีก็ปลายปีประมาณนี้ หกเจ็ดบาทำนึกถึงเลขพศนะครับ หกเจ็ด หรือไม่จะขึ้นหรือขึ้นหน่อยนึงก็เป็นหกแปดประมาณนี้ แต่เซียนใจดีให้เน้นที่หกเจ็ดหกเก้านะครับ ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ ก็ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะหยิบจับลอตเตอรี่ได้ ไม่แน่นะครับ สิ่งที่ผมคาดคิดที่ผมเดาๆอาจไม่แน่นะครับหกเจ็ด เลขพศ ยังไม่ออกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดยังไม่ออกเลขพศ ลองดูนะครับเนาะติดไว้ไม่เสียหายนะครับเลขพศ เพราะมันจะออกทุกปีนะครับเลขพศ ปีนี้ยังไม่ออกเลย ประมาณนี้นะครับเนาะส่วนใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ เขาบอกบางคนก็บอกเลขหกเจ็ด ออกยากประมาณนี้ ก็มีส่วนนะครับ เลขหกเจ็ดเลขห้าหก เลขเจ็ดแปดประมาณนี้ ออกยากแต่ก็ออกได้นะครับอย่าลืม ออกยากแต่ก็ออกได้ และสามหนึ่งว่าออกยากก็ยังออกครับเนาะสามหนึ่งหนึ่งสาม ยังออกเลย หมดผ่านมาก็ออกสองหนึ่งนะครับเนาะสองหนึ่งที่ผ่านมาล่างนะครับสองตัวล่าง ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับใครชอบก็ไปลงทุนได้ ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับคนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะ งวดนี้ก็ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับ ปีนี้เดือนนี้เดือนแปดครับเนาะหนึ่งสิงหาคม ปีหกเจ็ด เดือนที่แปดนะครับเนาะค่อนปีแล้วอีกสี่เดือนก็สิ้นปีแล้ว บางคนยังไม่ถูกหวยเลยทั้งปีแล้วก็ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับ คอยแก้มือคอยเอาคืนให้ได้นะครับเนาะถูกหวยรวยเงินเอาคืนให้ได้ถูกจากสำนักไหนก็แล้วแต่ครับเนาะไม่ว่ากัน ขอให้ถูกเป็นพอนะครับ ให้ถูกเป็นพอ ส่วนใครที่ถูกแล้วก็สบายนะครับเนาะจะถูกเรื่อยๆนะครับเนาะใครถูก บางคนมีโชคด้านหวยนะครับเนาะบางคนก็ไม่มีโชคบางคนก็มี บางทีถูกหวยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเนาะ บางคนก็ไม่ถูกสักทีเลย บางคนก็ถูกอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะอยู่ที่โชคอยู่ที่ดวงเหมือนกัน คนถึงชอบใช้คำว่าขอให้มีโชคนะครับเนาะถึงชอบใช้คำนี้เพราะบางคนบอกตรงๆยังไม่ซื้อนะครับเนาะเพราะว่าเขาไม่มีโชคประมาณนี้ ฝันได้เด็ดๆไม่ซื้อนะครับฝันได้เด็ดๆดีๆไม่ซื้อไปซื้อตัวอื่นออกมาเฉยเลยบางทีเสียดายย้อนหลังนะครับเนาะ ก็สำหรับคนไม่มีโชคจะมาแนวนี้นะครับ บ่าวสารคามชอบใช้คำว่าขอให้มีโชคอยู่เป็นประจำนะครับ อ่ะก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ ทุกคนเฮงๆรวยๆครับเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ